นี่ครับพี่ฟ้า อยากให้ลองเนื้อครีมกับกลิ่นหน่อยบรรยายหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ โอเค
ก็คือเป็น
ยังไม่ได้เปิดหรือเปล่า
อ๋อเหรอต้องเปิดก่อนต้องเปิดฟอยล์ก่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องโอเคเกือบละเกือบละ
มันอยู่มันเป็นครั้งแรกที่บีบไง
อืมมาแล้วมาแล้ว
อ่า
อ่า
บีบมาเยอะไปปะเนี่ย
มีความเหมือนยาสีฟันเหมือนกันนะ
อ๋อมันดูเหมือนมันจะละมุนกว่าอันเก่านะ อ๋อใช่กลิ่นหอมกว่าไม่ฉุนเท่าอันเก่าไม่มันคือมันอันเก่ามันจะฉุนกว่านิดนึง แต่ว่าอันนี้ ละมุนกลิ่นละมุนกว่าเนื้อครีมก็ดูเหมือนมันจะเนียนกว่าอันเก่า อืม
แห้งแล้วมั้ง
ก็ เมื่อกี้บีบเยอะมาก เดี๋ยวนะลองดูก่อน ก็แห้งแล้วนะ อืมก็โอเคคิดว่าโอเคนะเหมือนถ้า
เต็ม 5คะแนนให้เท่าไหร่สำหรับครีมตัวนี้ถ้าเกิดทาครั้งแรก
เป็น ถ้าเป็นพี่ฟ้าเหรอทาครั้งแรก สี่ก่อนเพราะว่าใช่เพราะว่าขอลองแบบใช้จริงๆก่อนว่ามันแบบต่อวันแบบ
สี่
มันระงับกลิ่นได้จริงไหมหรือมันแบบขาวขึ้นจริงหรือเปล่าถึงจะให้5เต็มนะคะ